มีท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับคอมเมนต์เข้ามาว่าจริงหรือไม่ถนนประเทศลาวในตอนนี้ เป็นเหมือนถนนประเทศไทยในเมื่อ50 ปีก่อนท่านผู้ชมท่านใดเห็นคลิปนี้แล้วมีความคิดเห็นยังไงก็ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปให้ผมหน่อยนะครับ
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพบกับพ่อบ้านอีกเนาะมื้อนี้พา สาวลาวเพิ่นมาบ้านมงไข่มื้อนี้ พร้อมมาเบิ่งทางการเฮ็ดทางดูประเทศลาวเนาะนี่ อัปเดตใหม่กำลัง ทำถนน บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าสิลาดยางบ่เนาะ นี่พี่น้องอันนี้เฮาอยู่บ้านมงไข่เมืองไชยภูทองแขวงสะหวันนะเขต ทางเส้นนี้คือมาตั้งแต่ทาง เลขที่13ใต้เนาะ แล้วก็สิลงสู่เมืองไชยภูทองทางนี้ครับ ทางนี้ก็เป็นทางลงเมืองไชยภูทองแขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้อง นี่ อันนี้คือเฮาอยู่กลางบ้านมงไข่เนาะ อ๋ออันเดิมเขาเจ้าก็มีทางลาดยางนำ อันนี้คือขยายออกอีกเนาะ
แต่เส้นทางเส้นนี้ใช้งบจากรัฐบาลนะครับ
ขยายออกอีกนี่พี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อถนนประเทศลาวกำลังก่อสร้างเนาะมีแต่ขี้ฝุ่น นี่แหละครับถ้าท่าน ผู้ชมที่อยากเห็นว่าถนนประเทศลาวเป็นแนวใดก็เบิ่งเอาเด้อครับเขตประมาณนี้เนาะ กำลังเฮ็ดทางใหม่พี่น้อง ทางนั้นก็มาแต่ทางเลขที่3ใต้เนาะแล้วก็ลง เมืองไชยภูทองทางนี้เนาะ และพี่น้องมาอัปเดตให้เบิ่งว่าถนนประเทศลาว เป็นแบบใด มาเบิ่ง บรรยากาศบ้านมงไข่เมืองไชยภูทองเนาะบ้านมงไข่เขาเจ้าก็ หมู่บ้านนี่เขาเจ้าก็เทคอนกรีตแล้วก็มี เสาไฟโซลาร์เซลล์นะ นี่เนาะ ทางหมู่บ้านเขาเจ้า ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเนาะ เทคอนกรีต บรรยากาศก็มาเที่ยวมาชมบ้านมงไข่เนาะ ผู้ใดมีความคิดเห็นจังใดก็ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปเด้อกดไลค์กดแชร์ นี่แหละหมู่บ้านอยู่ชนบทที่ประเทศลาวเนาะ อันนี้คือวัดเนาะ วัดเขาเจ้าก็สิประมาณนี้
ก็งบได้จากประชาชนทุกหลังคาเรือนเนาะก็เก็บกันเว้าง่ายคือลงขันกันเนาะสร้าง อยากให้บ้านเจ้าของ มีถนนคอนกรีตมีถนนดีๆเนาะเขาเจ้าก็ช่วยเหลือสามัคคีกันเนาะพี่น้อง
มื้อนี้ได้มีโอกาสมาถ่ายให้ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะถนน ใน หมู่บ้านชนบทบางบ้านก็ เทคอนกรีตบางบ้านก็ยังเป็นทางแดงทางลูกรังเนาะ นะครับ พี่น้องก็สิมารีวิว หมู่บ้าน ในชนบทในบ้านนอกแต่บ้านนอกให้เบิ่งเนาะ ว่าเป็นแนวใด โอเคเนาะพี่น้องท่านผู้ชมท่านใดเห็นคลิปนี้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องพ่อบ้านนะครับเด้อ กำลังเฮ็ดทาง อันนี้คือทางเส้นทางนี้ก็คือ มาจากทางหลวง เลขที่13จะเข้าตัวเมือง
ตัวอำเภอ
ตัวอำเภอตัวเมืองตัวอำเภอนะครับ กำลังเอาดินมาถม
วางท่อ
จะวางท่อ จะลาดยางนะครับ ขยายออกนิดนึง ความเปลี่ยนแปลงแต่ตอนนี้ กำลังมีขี้ฝุ่นปลิวมา
ย้ายความกว้าง9 เมตร
โอ้ย นี่แหละครับถนนประเทศลาว ท่านไหนที่ ยังไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นแล้วครับ มี ท่านผู้ชมหลายท่านคอมเมนต์มาว่าอยากดูถนนประเทศลาว นี่นะครับ ถนนประเทศลาว ผ่านมา จากตัวจังหวัดสู่ ตัวอำเภอเมือง ยังเป็นทางลูกรัง มาแล้วจรวดทางเรียบ นี่แหละครับ ดูนะครับบรรยากาศ อันนี้คืออยู่แถวบ้านมงไค เมืองไชภูทอง แล้วก็ต่อ มาบ้านดง บ้านดงหัวคำ โอ้ยหลังคามีแต่ขี้ฝุ่นเนาะ หนานี่ ดูต้นไม้สีแดงไปหมดเลย
มีท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับคอมเมนต์เข้ามาว่าจริงหรือไม่ถนนประเทศลาวในตอนนี้ เป็นเหมือนถนนประเทศไทย50 ปีก่อนที่เมื่อ50 ปีที่แล้วครับท่านผู้ชม ท่านใดเห็นคลิปนี้แล้วมีความคิดเห็นยังไงก็ช่วยคอมเมนต์ ใต้คลิปให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับ
เขาทางใดเนี่ย
นี่
เขาทางนาโดนบ่เขาทางนาโดนเนาะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง รีวิวเบิ่งบ้านคำแห้งนาโดนนาโดนคำแห้งเนาะ
นาโดนบ่ฮอดนะ
นี่อันนี้คือทางเขาหมู่บ้านเนาะ ทางเขาหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ วันนี้จะพาทัวร์ประเทศลาว แถวชนบท ในทางเขาหมู่บ้านเนาะ ประมาณนี้นะครับ หมู่บ้าน โอ้โหเดี๋ยวติดตาม รับชมไปด้วยกันนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดเข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจคลิปต่อไปนะครับ สิ่งเลย ออกมาก็มีแต่ป่า มันป่ายางป่าต้นยางนะครับ นี่คือปลูกการถอนมันนะครับการถอนมัน ใช้เหล็กงัดเอา นี่คือ รถ บรรทุกมันเนาะหรือเขามัน ที่พูด โอเคพี่น้องเดี๋ยวติดตามรับชมไปด้วยกันเนาะใกล้ถึงอัน อีกบ้านหนึ่งเนาะอีกหมู่บ้านหนึ่งบ้านนาโดน ในบ้านนาโดนก็จะปลูกยางครับมีแต่ป่ายางเพื่อน โอ้โห ครับก็มีรถ10 ล้อวิ่งอยู่ เป็นรถบรรทุกเนาะ10 ล้อ ญี่ปุ่น ป่ายางป่าอ้อย โอ้บ้านหลังนี้สวยเลย สวยงามเลย โอ้มีรถ10 ล้อวิ่งผ่าน นี่คืออีกบ้านหนึ่งบ้านนาโดน เมืองไซบุทองแขวงสะหวันนะเขต มีแต่ป่ายางเนาะ
เลี้ยว
เดี๋ยวเลี้ยวขวา เราจะไปทางขวาเนาะไปเบิ่งบ้านกำแหงบัดนี้พี่น้อง ไปทางนี้เนาะเดี๋ยวไปเบิ่งบ้านกำแหงบัดนี้ พี่น้องติดตามรับชมไปนำกันเนาะ นี่ จากหมู่บ้านหนึ่งสู่หมู่บ้านหนึ่งว่าถนนหนทางมันสิเป็นจังได นี่แหละ ประเทศลาวครับนี่คือความจริง ของถนนประเทศลาว เดี๋ยวนี้เขานิยมปลูกยางเนาะ สวนยางพารา ยังมีป่ายังเป็นป่าอยู่เนาะ นี่แหละครับก็จะประมาณนี้แหละครับ ถ้าไปหมู่บ้านหนึ่งก็ผ่านนี่ครับจะผ่านป่าผ่านดง ติดตามดูไปเรื่อยๆนะครับ ไปบ้านคำแห้งบ้านนี้อีกไปเบิ่งอีกบ้านหนึ่งถ้าไปทางนี้ก็บ้านดงหัวค่ำเนี่ยหม่องที่เขามาเมื่อกี้นี่ มาพี่น้องติดตามเบิ่งนำกันเด้อ เอาในป่าในดงเนาะ มีสวนอ้อยสวนมันสวน ยาง ผ่านมาหลายปี การเปลี่ยนแปลงก็ บ่เปลี่ยนแปลงไปหลายปานใดครับ ยังส่วนมาก ก็ยังคือเก่า แต่ที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือบ่มีต้นไม้ใหญ่แล้ว มีแต่สวน มันสวนยางแล้ว แต่ถนนก็ยังคือเก่าเหมือนเดิม
แบบนี้บ้านคนแต่ก่อนเนี่ย มีแต่ป่า
แม่น แต่ก่อนมีป่าต้นไม้ใหญ่บัดนี้ เริ่มมีบ้านมีหลังคาบ้านคนออกมาอยู่ นี่ถึงแล้วบ้านคำแหงเนาะ นี่เด้อพี่น้องบ้านคำแหงเมืองไชยภูทองแขวงสะหวันนะเขต นี่เข้ามาเบิ่งพี่น้องติดตามรับชมเบิ่งนำกันบรรยากาศ หมู่บ้าน ชนบท ประเทศลาวเนาะ สิประมาณนี้แหละ หนทางก็คือโยกเยกโยกเยกเนาะ มาหน้านี่หน้าแล้งเนาะ ก็มีแต่ขี้ฝุ่น นะเดี๋ยวสิพาเลาะเบิ่งในหมู่บ้านเนาะ นี่คืออีกบ้านคำแหงเนาะ
ไปยาวเลยหรือสิลง
อยู่ในเขตอำเภอเมืองไชยภูทองถ้าเป็น ฝั่งไทยก็ เขตอำเภอหนึ่งเนาะหมู่บ้านก็สิอยู่ห่างกันหลาย
แล้วก็ฮอดวัด
ตอนนี้ยังอยู่คุ้มวัดนะ ตอนนี้อยู่คุ้มวัดอยู่นี่ อันนี้คือวัดบ้านคำแหงเนาะ ตรงนี้ก็เทคอนกรีตนิดนึงเนาะ ภาษาลาวเอิ้นทางเบตง ทางปูคอนกรีตเด้อพี่น้อง ภาษาลาวเขาเรียกทางเบตง ภาษาไทยถนนคอนกรีต <laughs> เอิ้นเรียกบ่คือกันเนาะ พามาเบิ่งเนาะ
ถ่ายคลิป
ที่โรงเรียนถ่ายคลิป
ชมท่านใดมาเบิ่งมาชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ จะพามาเบิ่งกัน ชนบท เจ้าชุมแซวกันเนาะ พาพี่น้องเพิ่นไปเบิ่ง หมู่บ้าน แถวบ้านนอก นี่ก็ บ่มีไผอยู่เงียบสงัด
สวนเขาให้บ่ได้
มีแต่เข้าสวนเข้าไร่เบิดแหละ เข้าสวนอ้อยสวนมัน โอ้ บ้านนี่ก็ใหญ่เนาะ เป็นหมู่บ้านใหญ่เติบนี่ หลายหลังคาเรือน
เรือนมีหาน
โอ้
อันนี้โรงเรียนบ่
นี่พี่น้อง เดี๋ยวอันนี้โรงเรียนบ้านคำแหงเนาะ
เรียนประถม
โรงเรียนประถม โรงเรียนประถมบ้านคำแหงเนาะ อันนี้พี่น้อง ก็ยังเป็นไม้ เคิ่งปูนเคิ่งไม้อยู่ มีบางส่วนเนาะ มีปูนนำ
มีกล้วยเนาะ
โรงเรียนประถมเนาะ
กล้วย
อ๋อ สุดแล้วแม่นบ่บัดนี้ สุดหมู่บ้านเนาะ กลับบัดนี้
บ่ได้เข้าซอยนะ
เออ
เบิดมื้อได้เข้าซอย
โอ้ย เข้าซอยเขาก็ว่ารถขายโอ่งมาแต่ไสน้อ เขาว่า <laughs> ว่าเดี๋ยวกลับไปหากินปลาเนาะพี่น้อง ติดตามรับชมไปด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิเฮ็ดอีก เป็นอีกคลิปหนึ่งเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ย่านมันยาวไป เดี๋ยวติดตามไปเรื่อยๆ เลยพี่น้อง อันนี้มาบ้านคำแหงก็คือสิมาหาลงหนองจับปลาเนาะ
เคยมาคลิปที่แล้ว
ที่เฮาเคยมาอันคลิปที่แล้วหลายเดือนก่อนแหละเนาะ วันนี้เฮาก็สิลงไปนาไปหนองปลาก่อน มาเยี่ยมพี่น้องบ้านคำแหงเนาะ นี่อัดแน่นอยู่ในรถ โอเคเนาะพี่น้อง ถ้าท่านผู้ชมท่านใดเข้ามาชม มาเบิ่งคลิปนี้แล้วถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อ และสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ สบายดี สวัสดี บ๊ายบายเนาะ เดี๋ยวไปกินปลาก่อน